กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองการฝังไข่ไว้ใต้ดินประมาณ1อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ที่ผมมาทำการทดลองฝังตอนเที่ยงคืนก็เพราะว่าเพิ่งจะเลิกงานครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็เดินมาข้างหลังร้านนะครับเพื่อน ก็จะมีสวนผักอย่างนี้นะครับเพื่อน
ตรงนี้ก็เป็นโคนต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการขุดดินก่อนนะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อน ตอนนี้เราก็ขุดหลุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเอาไข่ลงไปฝังไว้ใต้หลุมนะครับเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับเพื่อน โอเค แล้วก็จะทำการกลบไข่ไว้เพื่อน โอเค เราจะเอานี้มาปิดไว้นะเพื่อน เพื่อจะได้จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ เราจะไว้ตรงนี้ก่อน โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวอีกประมาณ1อาทิตย์เราจะมาขุดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วเพราะว่าตรงนี้มันมืด ตรงนี้ก็เป็นบ้านร้างนะเพื่อน โอเคนะเพื่อน
โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะไปดูไข่ที่เราฝังไว้นะครับเพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา5วันแล้วนะครับเพื่อน โอเค โอเค นี่ตรงนี้เราก็ฝังไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่โอ้หน่อกล้วยขึ้นมานิดหน่อยครับเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนๆเจอแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลอง เคาะดูนะครับเพื่อนๆว่ามัน เน่าหรือเปล่านะครับเพื่อน เฮ้ย โอ้เพื่อนๆยังดีครับเพื่อนๆนี่ โอ้โหมันยังไม่เน่านะเพื่อนๆโอ้ตอนนี้ก็ข้างใน เริ่มใกล้จะเน่านะครับเพื่อนๆ ถือว่าถ้าอยู่นานไปก็ ถ้าอยู่นานกว่านี้น่าจะเน่านะเพื่อนๆตอนนี้ก็ มันยังไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะเพื่อน นี่เพื่อนๆโอ้ลูกนี้ยัง ดีเลยเพื่อนๆนี่ นี่ ยังดีแต่ว่าข้างในจะเป็นแบบเชื้อรานิดหน่อยนะครับเพื่อน ก็ใกล้จะเน่านะครับเพื่อน ถือว่า ฝังดินไป5วัน ยังไม่เน่านะครับเพื่อน ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทดลอง อย่างอื่นให้ดูนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแค่นี้ครับเพื่อน สวัสดีครับ